โยสวัสดีคนนะอยู่ผมเบสนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Arena Tower Defense นะครับ วันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับ <laughs> มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครล่ะ
ครับผมฟิวเองครับ ฟิวไม่ได้อยู่ในคลิปนานแล้วตั้งแต่คลิปสเปกเตอร์ ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน
<laughs> แต่คลิปมันลบโดนลบไปแล้วนะ
เอา
<laughs> คลิปกูลบไปแล้วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอเคกลับมาก่อนวันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้เรามาทำอะไร
เรามาเล่น Arena Tower Defense กันนะครับทุกคน
ไปคุณไปเลือกด่านนะครับเลือกด่านเลยเลือกด่านเลือกด่าน
อันนี้คือเราจะเล่นกันแบบจริงจังนะครับ จริงจังจริงๆ แล้วพวกเราก็เล่นหลังไมค์มาแล้ว เยอะด้วย เยอะเกินด้วยล่ะครับ ก็จริงอ่ะ ดูสิ ดูพวกเราดิ ของแต่ละคนก็ฟูกันพูดเลย
<laughs> ช้ายังเลยบิว บิวช้าจัง
ครับ
บิวมอนมาแล้ว
จัดการหน่อยจัดการหน่อยดิทำไงต่อวะทำไงต่อดี
sniper ยิงมัน มันหลุดไปแล้ว
ดิอ่ะได้แล้วโอเคคิดออกแล้วคิดออกแล้วคิดออกแล้ว เปรตเหมือนกูจะตาเขเลย
โอเคโอเคโอเค
ด้วย
เริ่มกลับมาดีเริ่มกลับมาดี เดี๋ยวไอ้นี่ วางตรงนี้กูวางถูกไหมเนี่ย
มึงต้องมา เบสต้องเอาที่เบส
ไม่จริง โอ้โน ฮึบ เฮ้ยอย่า
การเวลา การเวลาไปลงเปลี่ยนไปเบสฉันต้องการตรงนี้ได้โปรดเอาป๊อปเบอร์ออกไปด้วย
ได้เลย โอเคนะครับ คือสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับก็อย่า <laughs> โกรธพวกผมเลย <laughs> อย่าโกรธพวกผมเลย โอเคโอเคโอเคเริ่มได้เริ่มได้
เริ่มกลับมามีรากฐานแล้ว
โอเคนะครับเราจะอัพ sniper กันก่อนใช่ปะ <laughs> ใช่มันให้อัพ sniper ก่อนไหม
ใช่รอ sniper
โอเคโอเคโอเค
อัพเลยไปเลย sniper
โอเควางฟาร์มตอนไหนวะ
ไม่รู้
<laughs> เอาโทรศัพท์ตก
ผมไม่รู้เหมือนกันครับคุณเบสตอนนี้ผมไม่รู้เลยเหมือนกัน
เอามาเดี๋ยวกูวางฟาร์มมาเลยมา
ตาเขปะเนี่ยอ๋อโอเคไม่เข
ตอนนี้แบบความจำเริ่มกลับมาแล้ว
ความจำเริ่มกลับมาแล้ว
ไม่ได้เล่นนาน โอ้
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่นะ
เราจะมาอัพ คือพี่เล่น
โอเคนะครับตอนนี้ก็เราก็อัพ ฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับก็ ตัวของไอบิวมันเก่งนะครับ
ใช่ครับอันนี้พวกผมเล่นกันมาหลังมานะครับไม่ได้เก่ง
เริ่ม มันเริ่มหลุดแล้วบิว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราง่ายๆครับแค่นี้แค่เรามี
โอเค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 
อะไรอะไรเนี่ย
Accelerator <laughs> ใช่ปะ
ไอ
นี่เอ้ยได้เราเอาฟาร์มก่อนน่านี่ตอนนี้พวกผมเริ่มเก่ง หรือเปล่า
นี่ครับนี่ครับนี่แครีเริ่มทำงานแล้วนะครับโอ้โห
ตอนนี้เงินพวกผมเริ่มมาแล้ว เราต้องวางตัวอะไรที่มัน กูว่ามันเริ่มหลุดจริงแล้วนะ
ไหนหรอ
<laughs> กูว่ามันเริ่มหลุดจริงแล้วนะ
ไม่ดูซี่เนี่ย
นี่ตัวแบกตัวแบกตัวแบกใช่ไหม
เดี๋ยวตัวแบบถ้าเราอัพ perk มันดีๆนะครับ perk มันดีๆเก่งโคตร
เดี๋ยวแล้ว ทำไมตัวเป็นสีแดงอะ เคลือบฮาคิเหรอ
ไอ้ตัวแดง
เรียบร้อย กลายเป็นตัวสีแดงแล้วตอนนี้ นี่ตัวนี้มา
ว้าวสุดยอดมากครับแล้วมันจะเก่งกว่านี้ครับถ้าเราอัพ boost ด้วย
ด้วยอะไร
อะไรดิพูดสิ
ด้วยอะไร
ด้วยนะครับพูดดิพูดสิครับพูดสิครับ
หรือไม่รู้ตัวด้วยอะไร
มันจะ boost ความเร็วด้วยการ boost ด้วยเบคอนนะครับนี่เบคอนจังครับ
อุ้ย นี่ครับโอเคนะตอนนี้ก็คือ ฮะ
เราก็จะส่งมิสเตอร์ฮิตเป็นซิเซนเรานะครับแมน
นี
มา
่
ครับเพราะเราไม่มีเงินแล้วนะครับเราต้องใช้เงิน
เหมือนจะหลุด <laughs> เหมือนแค่เหมือนนะ
ครับไม่หลุดไม่หลุดเรา
โอเคนะตอนนี้ farmer ของเราเริ่มโหดแล้วนะครับเริ่ม ตอนนี้
มีใครได้เอาเอเลี่ยนมาปะ
ตัวอะไรวะ
อยากได้คาวบอยไปเอาคาวบอยมา
ใครวะ
แล้วคลิปแล้ว EP ต่อไปเราจะไปเอาคาวบอยกันนะครับและมี
เดี๋ยว
และ EP ต่อไปนะครับเราจะไปเอาริปเปอร์นะครับทุกคน
ใครอีกอะ โอเคเราจะวางตัวต่อไปกันครับนี่จึ๊บจึ๊บ น่า
ผมจะเป็นคน
โอเคนะตอนนี้
วาง ครับ
ตัวอึดมาละ
เดี๋ยว ผมฟาร์มเงินก่อนนะครับ
เฮ้ยตัวอึดมาอ๋อไปละ
บอกมานะครับ
เหมือนลืมวางตัวอะไรไปหรือเปล่า
ผมก็วางกันแล้วครับ เนี่ยแล้วก็ผ่านด้วย ด้วยอะไร
<laughs> โอเคโอเค
แต่เราก็ชนะโอเคแต่เราก็ชนะครับทุกคน
ใจตกไปที่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้
โอเค <laughs> กำลังจะพูดครับ
ใจตกไปที่ตะตุ่มเลย
ครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว เออเฮ้ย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 
เออ เออ
เออ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย